มันไม่สวยมันต้องมีนิดน้อย อันนั้นมันงามมันมีเครื่องมือสุดยอดพี่น้องเอ้ย มาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสบายดีแม่น้องจูนกินแซบมาแล้วมาแล้วจ้ามื้อนี้มาหาสาวใบ
สบายดี
มื้อนี้เฮามากินข้าวกับหยังสาวใบ
ช่วยกันยก
ยกสองเด้อยกสองเด้อน้ำเฮียขวม
ซุปหน่อไม
ซุปหน่อไม้ยั่วยั่วกับผักอีกทงหนึ่งพี่น้องเอ้ย
้ นั่นละ
ว่างแห้งกับบ่ได้จะว่างแห้งกับบ่ได้
ทอดตับ ไว้ทางข้างเลยเนาะอันนี้เนาะบ่มีบอลไว้
ข้าวอีกทงหนึ่งจ้ะแฟน
สองคน
สองคน มาเด้อมากินน้ำกันเด้อจ้าเด้อเอาชิง มาสบายดีก่อนลูกสบายดี สบายดีก่อนเร็ว
สบายดีไหม
สบายดี
ๆอ่า นี่เด้อพี่น้องฝากไว้ในเด้อในอ้อมอก
จะได้
<laughs>
<laughs> จะได้กินขนมแล้วบัดนี้นะ
คักกี่ดอกเพิ่นนะ สาวลินดานะ มาเด้อพี่มาตินโอ้ขึ้นฮอดเด้
มาเด้
เอื้อยป๋องอ้นพี่ผ้า
อ
สาวเหมียว
หมดสุขู่สุคนบ่ฮู้สิเอิ้นผู้ใดนะ
เบิร์ดสุขุสุคน
หลายคนโพด
จ้ามากินน้ำกันมามามาอ้าวลงมือเลยเฮา
มา <laughs> เข้าคนละปั้นมันเลย
ปิดไว้อันมันอันนั้นมันลมมันพัดมันเย็น
เย็น ลงมือเลย
เอาเอา
แล้วพี่มักตินเด้อ กินฮอดอยู่
โอ้กินฮอดเด้
มาน้าสาวปอง
เดี๋ยวจะฟัง
น้าสาวปอง
อืม พักอย่าง
ผักคารอง
กินกับซุปนี่มันแซ่บแท้เด้อ แซ่บแท้
สาระแหน่
มาเด้อมาเด้อ
อุ๊ย
โอ้มันต้องแซ่บอีดีเด้เนาะ
นั่งลง
อืม
เก็บเมียนมาลูก
อืมอืม แซ่บพี่น้องแซ่บ
หอมใหญ่
คำยังไงมุมใส่มุมใส่ลูกเบิดบ่เบิดจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะเฮ็ดหลายหลายจ้ะเพิ่นเฮ็ดแหมอืม
เฮ็ดหน่อยบ่เป็นนะ
แซ่บอยู่
คักเนาะ
อืมกับอันหัวอันนี้แห้งแซ่บเด้อ
คำบ่ใหญ่
หอมหัวใหญ่
หวาน หวาน
หอมแดงก็แซ่บ
อืม
คำใหญ่มุมใส่รสจ้ะอืมเพิ่นเป็นผู้เฮ็ด
สลัดดำ ผักปลอดสารพิษเด้อ
ปลอดสารพิษเบิดเด้อจ้ะอยู่นี่เพราะว่าหยังเพิ่นปลูกเอง ครัวหลังบ้าน ครัวหลังบ้านข้างหลังอืมเข้าปากลมบ่เนาะ
สะใจ
อืม
เลยแบบนี้เลยเด้อเฮานะ
แบบนี้เหรอแล้วรู้ทำเขามากินอันนี้อยู่แล้วนะใส่หลานจะได้บ่เนาะพี่น้องลองเบิ่งกันเด้อแต่ต้าไปเอาซ่อนมาให้ในลูก
อาจารย์
เอาซ่อน
บ่วงลูก
บัวเออบ่วงลูกบ่วง
ซ้อมมันบ่
จีสดน้ำเด้
อือ
ใส่หลาน
ผักขาวทองนี่เข้ากัน
อืมเข้ากันคักเนาะหอมหอมพี่น้องเอ้ย
หอมครับ
อันนี้เพิ่นกระปลูกเองเลยพี่น้องเด้อขาบใส่ปากมาเลย <laughs> กับใจ <laughs> มันใครเห็นมาพี่น้องโอ้ใส่ได้อยู่เลยนะลูกสดน้ำอย่านั่งจังบ่เจ็บท้องอย่าพี่น้องเพิ่นเฮ็ดนัวเฮ็ดแซ่บสดน้ำเลย
เออ
อืม
เข้าบ่ฮะ
แซ่บต้องกินแบบนี้แหละเนาะมันจึงจวดบ้านเฮาอืม
ผัก
ขับได้ก็บ่บ่แซ่บแล้วเครือกับแซ่บคือเก่าข้าวแห้งข้าว
ผักกาดนา
ตัวยัง
ข้าวแห้งปะ
อืม
แซ่บมันเข้า
อืม
บ่ได้สร้างภาพเด้อพี่น้องเด้อมันแซ่บอีหลีเด้อคำใหญ่มุมใส่รส อืม
ของมักอยู่แล้วนะ
อืม
อาหารบ้านเรา
แกงหน่อไม้กับตำบักหุ่งกับของของเพิ่นกินซุมื้อก็ได้จ้ะ กินจังใดก็บ่เคยเบื่อโหยหาคือเก่า
อืม
อืมผักกระทงหนึ่งพี่น้องเลยอืมนี่แหละบรรยากาศบ้านเฮาขาดอย่างเดียวนะขาดทงหน้า <laughs> อันนี้เป็นนั่งกินอยู่ทงหน้าแห่งสีแซ่บ
คำว่านกก็หลายโพดเนาะ เจ้าจะบ่กินอยู่พี้นะ
คนบ้านเฮากินเบิดเด้อ
อือ
นอกหลายอยู่
บินไกลนาบ่ได้บ้านเรา อยู่พี้เขาบ่กิน
พอเขามาแห่งไปเอาซุมื้อ
นะฮะ
อ่อมนกเนาะอืมอ่อมนกก็แซ่บ
บ่ค่อยกินบ่ ข้อยกินได้ข้อย
กิน อันนี้กินอยู่
อืม
บ่กินแต่เนื้อพี่น้องเอ้ย
อ่อมนกแล้วแซ่บคือหยัง
บ่แม่นว่ากะลำหยังหรอกจ้ะบ่มีของก็บ่ได้เล่นของดอกบ่ได้กินโดนแล้วบ่อยากตะกี้บ่สบายหมอสั่งห้ามบ่ให้กิน เอ้ยบ่กินมาเลยลำไส้บ่ดี เดี๋ยวนี้เศร้าแล้วจ้ะหายซะแม่บ่แม่นเอื้อยดอกซ้ำแม่น่ะ
<chuckles>
แม่มาติ่นโทรมาเพิ่นอยากขึ้นขึ้นฮอดจ้ะบ่แน่รอบบ่ายอาจสิมีตำบักหุ่งเพิ่นอาจสิมากินนำก็ได้จ้ะ
มาแท้แน่นอน
ค่าหลานหลานนอนว่าซั่นมาต่อเลย
มา แซ่บอีหลีอะหลอ
อืม
จักสิเข้าปากบ่เข้า
คักกะคักกะแน่คักกะหลายกะดอก
จักเข้าปากบ่เข้าปากนะคะ
พี่น้องเอ้ยคำใหญ่กินแต่โดนๆยังบ่ยุบอยู่เพิ่นเฮ็ดหลายหลาย
โอ้ยอาสักลงมานอน
อือลูกเต่าแค่ผักมันเข้ากันอีกกับใบมังใบอันบ้านเฮาเอิ้นสะระแหน่เนาะมันหอมนะจ๊ะมันหอมใส่กันเลย
ทำยังไง อืม
นะโมมเข้าลมบ่เนาะบัดนี้เนาะ
แล้ว
อืม เบิดคำเขานี่เวลาแล้ว อิ่ม
อืมอืมอืม อืมพอดีออกกัน
อืมพูดละถึงพูดละสองคำมาทำมาเบิดคำเขานี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนละจ้ะเพราะว่าคลิปมันสิยาวโพด
จะกินกันต่อเนาะ
บ่ต้องห่วงดอกคันสองสาวมาเจอกันนี่เฮ้อ ม่วนใส่ม่วนใส่รถ คำอกอก
คำโอโออืม อืม
แซ่บดีค่ะ ยุบหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
เขาตักแล้วครับ
อืม
สวดขึ้นสวดขึ้นเด้อ ถ้วยเลิกเด้อนี่เด้อ
สองสาวกินยังก็แซ่บ
จานนี้มันเลิกเด้อเนาะให้เนาะ
อืม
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 นะ
เอาคำอกของพี่น้องมันก็
อืมอืมอืม
ฮะพี่น้องสิได้ล่าแล้วบัดนี้คำอกอกเลยบัดนี้ คือไก่หัวอก
อืม
อืม พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมากก็อย่าลืมกด
คักเนาะ
subscribe กดไลค์กดแชร์กดแชร์ให้แม่น้องจูนกินแซ่บกับสองสาวเลยจ้า จังสิบ่พลาดคลิปต่อไปนะจ๊ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย